สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ เมื่อนี้ครับพาเพื่อนๆมาชมรถใหม่ อ่ากับ อีซูซุ ตัวใหม่ตัวล่าสุดเลยนะครับ ให้พี่เพื่อนๆได้ชมกันว่าโปรโมชั่นดอกเบี้ยชมกันด้านหน้าสะก่อน อ่า กับ อีซูซุ ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ ตัวนี้ ด้านขวา ตัวนี้เป็นตัวเกรด Z นะครับ ล้อสวยๆ แม็กไล่ใหม่ๆครับ โอ้ ตัวนี้จะเป็นสีขาว มุกครับ ถ้าเบิ่งรอบๆคันสะก่อน วันนี้มีงานอยู่เซ็นทรัลนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สิมาชมเบิ่งรถ ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายใหม่ โอ้ สวยครับ ตัวนี้ อันนี้ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายรถนะครับ กระบะ โอ้ให้ยางมาอย่างดีเลยครับ บริดจสโตน ตัวนี้ขอบสิบแปดนะครับ สวยครับ สวย สุดยอดเลยครับ แล้วชมด้านในครับ ใน ภายในเป็นเบาะหนังครับผมตัวนี้ เป็นเบาะหนังนะครับ ดูแลรักษาง่าย สะอาดสะอ้าน โอ้ ตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับ เกียร์ธรรมดา แล้วก็มีเกียร์ออโต้อีกครับ เบาะครับ ทรงสปอร์ตครับ สีดำตัด สวยๆเลยครับ ตัวนี้สี่ประตู ด้านหลัง นั่ง นั่งสบายครับ มีแอร์ด้านหลังครับ รถใหม่สวยครับ รถใหม่ นี่นะครับ ประหยัดน้ำมัน หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อน้ำมัน หกจุดหก ลิตรครับ นี่ระบบทุกอย่างนี่ สวยครับ
ไอ้ก้าที่เหมาะกับรุ่นอะไรนะรุ่น
ส่วนตัวนี้ครับ ราคาค่าโตอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
ดี วาย เอ็กซ์ เออนะไปนะคะอันนั้นเลยเราก็ได้ค่ะ
ก็มาตรวจมาสอบถามเบิ่งโปรโมชั่นได้นะครับ
แม่น้องออโต้นะคะวันนี้เราเป็นแม่เลี้ยงออโต้อยู่นะคะดูแลน้องออโต้น้องออโต้นี่ก็จะดื้อๆหน่อย
เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ
สามารถใช้ในส่วนลดคูปองได้ด้วย